สวัสดีค่ะ พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนกจะมาแนะนำวิธีการเลือกกระถางที่ใช้สำหรับ succulent ไม้อวบน้ำนะคะ ที่เหมาะสมนะคะ ให้เหมาะสมกับไม้ของเรานะคะ ก็จะมีกระถางดินเผา กระถางเซรามิก กระถางพลาสติกนะคะ แล้วก็ไม้เด็กแก้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ รู้ไหมว่าหลายๆคนมักจะมองข้ามการเลือกกระถางที่เหมาะสมนะคะสำหรับไม้อวบน้ำ แต่สิ่งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการที่จะทำให้ไม้อวบน้ำของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ การเลือกกระถางให้เหมาะสมเป็นปัจจัยหนึ่งที่มือใหม่หลายๆคนนะคะ อาจมองข้ามไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากทำให้ไม้อวบน้ำสวยงามหรือว่าเติบโตได้แตกต่างกันนะคะ จริงๆแล้วนกเคยแนะนำกระถางสำหรับเพื่อนๆปลูกที่ปลูกแคคตัสไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเอาใจเพื่อนๆสายไม้อวบน้ำกันบ้างนะคะ กระถางที่มีรูระบายน้ำได้นะคะ จะทำให้การเลี้ยงง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เพราะกระถางที่มีรูระบายน้ำจะทำให้การเลี้ยงไม้อวบน้ำของเราเนี่ยง่ายขึ้น จริงๆแล้วเราใช้กระถางที่ไม่มีรูก็ได้ แต่เราจะควบคุมปริมาณน้ำยากมากนะคะ ไม่แนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ดีที่สุดคือกระถางที่มีรู แล้วชีวิตเราและต้นไม้เราจะง่ายขึ้นนะคะ ลองสำรวจกระถางดูนะคะว่ามีรูระบายน้ำไหม ถ้าเพื่อนๆมือใหม่คนไหนใช้กระถางไม่มีรูอยู่นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนกระถางเป็นแบบมีรูนะคะ หรือจะใช้สว่านเจาะรูเองก็ได้นะคะ เมื่อเราเริ่มคล่องเริ่มเข้าใจการให้น้ำไม้อวบน้ำแล้วนะคะ ค่อยขยับไปใช้พวกกระถางแบบไม่มีรูก็ได้ เพราะว่าเราจะเริ่มชำนาญในการรดน้ำนะคะ รู้ว่าจังหวะไหนเราควรจะรดเขากี่วันรดเขานะคะ อีกครั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่แนะนำว่าถ้ากระถางแบบมีรูจะดีกว่านะคะ มาดูว่าวัสดุที่ใช้ในการทำกระถางหรือว่ากระถางแต่ละชนิดมีอะไรบ้างนะคะ กระถางที่เราเห็นมากที่สุดนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ นี่ กระถางดินเผานะคะ กระถางดินเผา จะเป็นกระถางที่มีรูระบายอากาศที่ดีที่สุดนะคะ ต้นไม้ชอบที่สุดนะคะ แต่ข้อเสียของเขาคือแตกง่ายแล้วก็หนักนะคะ แล้วก็ราคาก็จะแพงกว่ากระถางพลาสติกนะคะ ราคาจะแพงกว่ากันนะคะ หากใครเลี้ยงไม้อวบน้ำในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ อากาศถ่ายเทไม่ดี แนะนำให้ใช้กระถางชนิดนี้นะคะ เพราะว่ากระถางชนิดนี้จะมีรูพรุนตรงเนื้อนะคะ ตรงเนื้อกระถางนะคะ เยอะทำให้อากาศแล้วก็น้ำนะคะไหล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อากาศไหลเวียน อากาศถ่ายเทแล้วก็ไหลเวียนได้ดี น้ำไหลเวียนได้ดี จึงเหมาะนะคะกับสุขภาพของต้นไม้ที่สุดนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ กระถางดินเผาจะสะสมความร้อนทำให้ดินเกิดความร้อน แต่นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ ให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยว่า ให้เพื่อนๆรู้ไว้ก็เพราะว่าดินเนี่ยจะแห้งเร็วกว่าปกติ คือแห้งเร็วกว่ากระถางพลาสติกหรือกระถางชนิดอื่นๆนะคะ เนื่องจากกระถางนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าแบบพลาสติก แต่ดีต่อสุขภาพของต้นไม้ที่สุดนะคะ นกมักจะใช้ กับไม้ที่เรารักนะคะ แล้วก็ไม้ที่มีราคาสูงนะคะ จริงๆนกก็ไม่ได้ใช้กับไม้ทุกต้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า ชอบกระถางแบบนี้หรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะเป็นกระถางเซรามิกเคลือบนะคะ มีความสวยงามนะคะ มีลวดลายสวยงามนะคะ กระถางเซรามิกนะคะ สวยงามที่สุดในบรรดากระถางนะคะ แต่บางคนเนี่ยสวยงามนะคะ บางคนชอบความสวยงามก็แนะนำให้ใช้อันนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์ข้อความสวยงามได้นะคะ กระถางเซรามิกเคลือบระบายน้ำได้ไม่ดีเท่ากระถางดินเผานะคะ แต่ก็ดีกว่าแบบพลาสติกนะคะ บางคนอาจจะมีความชอบ กว่า ก็เลยเห็นว่าต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง แบบนี้จะสวยกว่าก็ไม่ว่ากันนะคะ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่ากระถางแบบนี้มีราคาแพงที่สุดนะคะ ในบรรดากระถางหลายๆชนิดนะคะ แต่ ก็คือความสวยงามเขาก็มาอันดับหนึ่งนะคะ ข้อควรระวังก็คือก็ควรจะระวังเขาจะแตกง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเนาะ สำหรับนกเองนะคะ ส่วนของกระถางเซรามิกก็มีใช้บ้างเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตัวที่ไม้ที่เราจะไปตั้งโชว์นะคะ โชว์ความสวยงามของกระถางด้วยนะคะ เพราะว่าแบบอื่นๆเนาะกระถางเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะเป็นกระถางพลาสติกนะคะ นี่แบบนี้นะคะ กระถางพลาสติกนะคะ มีหลายรูปทรงนะคะ หาง่ายมากนะคะ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ล้มแล้วก็ไม่แตกง่ายด้วยนะคะ ระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ดี ไม่ดีเท่ากับกระถางดินเผาแล้วก็กระถางเซรามิกนะคะ อายุการใช้งานจะสั้นนะคะ ทุกๆคนต้องเคยใช้กระถางนี้นะคะ เพราะว่าหาได้ง่ายแล้วก็ประหยัด โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ขายมักใช้กระถางนี้เพราะว่ามีต้นทุนที่ถูกที่สุดนะคะ แม้จะไม่ดีต่อสุขภาพของต้นไม้ เท่ากับกระถางดินเผาแล้วก็เซรามิก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เขามีข้อดีตรงที่หาง่ายใช้ง่ายนะคะ น้ำหนักเบาไม่แตกนะคะ แล้วก็ราคาถูกที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือจะนิยมใช้กันที่สุดเนาะ ต่อไปนะคะเป็นกระถางไม้นะคะ อันนี้น้องไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ใช้นะคะ แต่กระถางไม้เนี่ยทำให้ดูคิ้วนะคะ แล้วก็เก๋สวย เป็นธรรมชาตินะคะ มองลงไปแล้วเป็นธรรมชาติ แต่ว่าข้อเสียคือเขาเก็บความชื้นได้ดีมากนะคะ เสี่ยงต่อรากเน่าง่ายนะคะ แล้วก็ อาจจะหายากสักหน่อย แต่ข้อดีคือเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่เหมือนใครดีนะคะ แต่เพื่อนๆต้องระวังให้มากนะคะ หากใช้กระถางไม้ เพราะไม้มักจะเก็บความชื้นได้ดี แล้วก็ผุกร่อนไปตามกาลเวลานะคะ ทำให้ต้องระวังมากเรื่องการรดน้ำเนาะ ต่อไปนะคะเป็นกระถางโลหะนะคะ อย่างเช่นพวก ภาชนะเก่าๆนะคะ หม้อเก่าๆนะคะ แล้วก็ขันตักน้ำเก่าๆ กระป๋องขวดนม เนื่องจากเป็นโลหะเขาก็จะดูดเก็บความร้อนได้ดีนะคะ ไม่เหมาะกับการเอามาใช้เป็นในการปลูกนะคะ ใครที่มีนกแนะนำว่าควรจะเรียกเขาเรียกรีบเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าไม่เหมาะอย่างไม่เหมาะมาก ไม่เหมาะเลยนะคะสำหรับกระถางโลหะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกระถางแก้วนะคะ นี่อันนี้นกมีอยู่นะคะ กระถางแก้วนะคะ มีความ ใสนะคะ สามารถมองเห็น รากนะคะ เวลาที่เรารดน้ำได้นะคะ แต่ข้อเสียของเขาคือ ส่วนมากมักจะไม่มีรู อันนี้ก็ไม่มีรูนะคะ ไม่มีรูระบายน้ำ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะแตกได้ง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือนกจะเอามาจากเขาเรียกว่าสวนแก้วนะคะ อันนี้ก็มีติดบ้านอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีรูระบายน้ำนั่นเองนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ขนาดของกระถาง เรามาพูดถึงเรื่องขนาดของกระถางเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ บอกได้ยากว่าขนาดของกระถางแบบไหนจะเหมาะสมและดีที่สุดนะคะคำแนะนำก็คือหากอยาก ให้ต้นไม้เติบโตดีแล้วก็เร็ว ควรเว้นระยะจากขอบ ของต้นไม้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนกหาตัวอย่าง หากอยากให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้ดีนะคะ เราควรจะเว้นระยะจากขอบนะคะ จากขอบ ครึ่งนิ้วนะคะ แต่ ถ้าใครไม่อยากให้ต้นไม้โตเร็ว หมายถึงว่าไม่อยากให้ต้นไม้โตเร็ว อยากให้ฟอร์มเขาสวยๆอยู่แบบนี้นะคะ ชอบให้ ต้นไม้เล็กๆค่อยๆโตนะคะ การใช้กระถางที่ขนาดพอดีก็ เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือนกเว้นระยะประมาณเซนหนึ่งถึงเซนครึ่งนะคะ1เซนถึงเซนครึ่งนะคะ ประมาณนี้จะกำลังดีระหว่างขอบของไม้กับขอบของกระถางนะคะ กระถางที่เรา ปลูกไม้อวบน้ำนะคะ Succulent แต่ละชนิดมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ว่าความชอบของเพื่อนๆนะคะว่าชอบแบบไหน สำหรับนกก็จะเลือกใช้กระถางดินเผา กับต้นไม้ที่แพงๆ แล้วก็ต้นไม้ที่เรารักเราชอบนะคะ กระถางเซรามิกก็มีใช้เพราะชอบในความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อว่าเราจะไปตั้งโชว์ไว้ตรงไหนบ้างประดับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระถางพลาสติกก็มีใช้โดยเฉพาะไม้ใหม่ๆ หรือว่า ช่วงที่เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไม้ที่เราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไร ไม้ใหม่ๆที่เราเปลี่ยนกระถางมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม้ที่เริ่มเพาะอะไรประมาณนี้เนาะ ทุกๆคนก็มีความชอบแตกต่างกันนะคะ มีความสุขในแต่ละอย่างต่างกัน ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า เราเหมาะกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Succulent and Sunshine นะคะ เป็นเว็บที่ให้ข้อมูลสนับสนุนดีๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงไม้อวบน้ำ Succulent ทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อดูสาระดีๆที่นกจะนำเอามาฝากอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ